สวัสดีครับ YouTube และผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม A Piece นะซึ่งในวันนี้ผมก็จะมารีวิวผลปีศาจทั้งหมดในเกมนะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ทั้งหมดหรือเปล่านะฮะผลที่ผมสุ่มมาก็ได้แค่นี้เองนะฮะยังไม่หมดเลยแต่ว่าขอมารีวิวก่อนเพราะว่ากลัวเซิร์ฟมันจะหลุดเอานะฮะแล้วก็สำหรับผลแรกเลยก็คือผลมืดจักรวาลเข็มจักรวาลระดับอันตำนานครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ ก็มีทั้งหมด4 skill อันนี้เนี่ยรูปร่างหน้าตาผลเนี่ยมันคล้ายๆกับผลระเบิดเลยนะฮะสีคล้ายกับระเบิดเลยนะครับแล้วก็มาดูกันดีกว่าว่า skill เป็นไงฮะนี่มีทั้งหมด4ท่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะท่าแรกนะฮะท่าแรกเป็นหลุมดำนะครับ นี่ เป็นการแบบยิงพลังออกไปข้างหน้านู่นแล้วก็ไประเบิดตู้มนะฮะนี่ฮะก็จะเป็นท่าหลุมดำนะฮะเดี๋ยวจะใช้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่โอ้ชาร์จพลังเท่ๆแล้วก็ยิงออกไปโอ้โหโดนหลายตัวแล้วครับดูดินะโดนแทบจะทุกตัวครับเอาละครับแล้วก็ท่าที่2คือเรื่องมืดนะฮะคือท่าเรื่องมืดนี่ท่าที่2ตัว X เรื่องมืดนี่โอ้โหเป็นการยิงหลุมดำแบบไม่ใช่หลุมดำดิเป็น พลังเหมือนพลังขึ้นเต่าอะนะยิงมือเดียวด้วยอะ โอ้โห โคตรเท่ฮะโอ้โหสุดยอดไปเลยฮะนี่ครับเดี๋ยวผมจะลองเดินยิงนะฮะแต่ว่าเดินนี่ เอามันไม่ได้นะครับผมนี่มันก็จะปล่อยไปตรงที่เราแบบเล็งไปตั้งแต่แรกนะฮะแล้วก็ท่า3คือการจู่โจมจักรวาลนะบอกเลยว่าท่านี้แม่งโคตรโกงนะครับ ไอ้ผลในแอดมินให้ผมมาครับเนี่ย โอ้โหคือ โดนทุกตัวครับอย่างก็ยิงโบลิ่งครับโคตรโหดครับคุณผู้ชมนะ แล้ว cooldown ไวด้วยนะครับ เนี่ย เฮ้ยคือมันแรงนะคือแบบผมไปตีบอสทุกตัวในเกมอ่ะท่านี้ท่าเดียวตายหมดเลยนะครับแรงจริงๆนะฮะดูดิมันยิงแบบรัวๆมันเหมือนเป็นท่าแรกครับ ท่าแรกที่แบบว่าออกมาเยอะกว่าอะไรเงี้ยนะ ต่อไปคือขอบฟ้าเหตุการณ์นะครับแต่ละท่านี่ชื่อภาษาไทยโคตรแย่เลย <laughs> โอเคนี่ โอ้โหโอ้โหนี่ฮะโอ้โหยิงแล้วกลับมาว่ะ ยิงแล้วกลับมาพลังอ่ะนะครับเป็นพลังเส้นตรงนะฮะแล้วก็ลูกโคตรใหญ่เลย นี่ รอ cooldown ก่อนเนี่ย มันยิงแล้วมันก็กลับมามีเส้นสีส้มด้วยฮะโคตรเท่เลยครับ เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูผลต่อไปกันบ้างดีกว่านะผลต่อไปก็จะเป็นผลเลือดนะฮะนี่ผลเลือดสีแดงนะครับ โอเคผลนี้นี่ มันโจมตีคือประมาณนี้เลยนะครับนี่คือการโจมตีของมันนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ฮะมันมีแค่ท่าเดียวครับส่วนท่าอื่นนี่คือแบบว่างเปล่าเลยนะฮะ สละเลือดนะ ยิง skill เข้าไปนี่ครึ่งหลอดเลยนะฮะนี่เดี๋ยวจะให้มอนฟันเรานะครับ ฟันเข้าไปโอเคแล้วก็ไอ้ผลเลือดเนี่ยมันสามารถดูดเลือดได้ครับคุณผู้ชม นี่มันดูดเลือดได้ฮะ นะครับดูดเลือดนิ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 ดไม่ได้ดูดแรงมากเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ว่าดูดได้หรือเปล่านะผมว่าเลือดมันน่าจะเด้งเหมือนเดิมครับน่าจะเด้งปกตินะฮะ เอาละครับต่อไปครับก็เป็นผลระเบิดนะฮะผลระเบิดสีดำนะครับนี่ กินมาแล้วฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า skill เป็นไงนะครับ นี่ผลระเบิดท่าแรกเป็นการยิงระเบิดไปข้างหน้านะครับนี่ฮะมอนไม่ตายแสดงว่าไม่แรงนะฮะแล้วก็ท่าสอง ระเบิดระยะใกล้นะ ไม่แรงเท่าไหร่นะผลระดับแบบว่าสามัญหรือว่า common นะครับผม ผลเนี้ยมันไม่แรงเลยครับนี่ แต่ว่ามันสามารถตอดได้ skill มัน cooldown เร็วนะฮะ ต่อไปครับผล barrier นะครับเป็นลูกสีเขียวแบบนี้เลยนะฮะ ผล barrier นี่ก็มีทั้งหมด3ท่านะคุณผู้ชมครับก็ท่าที่1คือ barrier นะฮะนี่ ผลัก barrier ไปข้างหน้าโจมตีเข้าไปครับนี่ฮะมอนก็ลด ยังไม่ถึงครึ่งหลอดด้วยซ้ำนะฮะถือว่าไม่แรงเท่าไหร่นะครับเอาเคยแป๊บหนึ่งนะฮะขอเคลียร์ก่อนนี่เคลียร์ด้วยดาบเลยนี่ แล้วก็ผม up stat ประมาณนี้นะ600นะอาจจะแบบว่าแรงนิดนึงนะฮะแล้วก็ท่าสองครับเป็นท่าที่แบบยิงหนาม นี่เลยฮะเป็นท่ายิงหนามครับโอ้โหแรงพอๆกับท่าหนึ่งเลยฮะนี่ใช้คู่กันนี่ มอนก็ยังไม่ตายฮะ โอ้โหต่างกับผลไอ้นี่ลึกลับเลยนะผลมืดไอ้เนี่ยผลมืดจักรวาลน่ะโหโหดกว่าเยอะเลยนะครับแล้วก็ท่าสุดท้ายเป็นการสร้าง room นะครับสร้าง room barrier dome นี่ เป็นการสร้าง barrier นะฮะรู้สึกว่าสร้างแล้วเนี่ยมอนมันก็จะไม่เห็นเราด้วยนะ นี่เปิดมาปุ๊บเห็นเราปั๊บเลยนะครับเอาละครับก็เดี๋ยวเราไปดูผลต่อไปกันดีกว่าครับ ถือว่าท่านี้ก็เป็นท่ากันที่ดีมากเลยเหมือนมันจะกันทุกพลังอะนะ และไอ้โดมเนี่ยมันสามารถเสกไปตรงไหนก็ได้นะสมมุติเราอยู่ตรงเนี้ยเราอยากเสกตรงไหนแล้วก็เอาเมาส์จิ้มไปได้เลย นะครับนี่เอาเมาส์จิ้ม นี่มันก็จะเสกโดมนะฮะแล้วก็มอนจะไม่เห็นเราเห็นไหม เหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งเลยอะนะครับผม โอ้เหมือนทำ damage ด้วยตอนที่มันโดน barrier ทับนะฮะ อะไรต่อไปเป็นผลมืดนะครับเป็นผลมืดระดับมหากาพย์เป็นระดับแบบรองมาจากจักรวาลนะผลมืดจักรวาลนะครับที่ใช้เมื่อกี้เนี่ยนะครับเนี่ย เป็นผลที่รองมานะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวเราใช้ให้ดูว่าเป็นไงนะครับเป็นผลไม้เข็มนะครับ นี่กินเข้าไปแล้วฮะ ก็ skill นี่ก็โอ้โหแม่งผลปีศาจที่มันไม่ดีให้เยอะเลยนะครับแล้วก็นี่ครับผลมืดครับผมทำลายความมืดนะฮะแล้วก็ท่าสองเป็นระเบิดมืดนะฮะท่าสามเป็นลูกศรสีเข็มเดี๋ยวเรามาดูท่าแรกกันนะฮะทำลายความมืด โอ้ black hole นี่แหละนะฮะเฮ้ยคือเท่มากเลย แม่งโคตรเท่เลยว่ะนะฮะมีเสียงแบบจิ้วจิ้วจิ้วด้วยโคตรเท่อะ ดูดเข้าไป ตูด โคตรเฟี้ยวนะครับแล้วก็ระเบิดมืดนะครับก็เป็นท่าที่สองนะครับ นี่ระเบิดมืดนะฮะโอ้ อุ้ย skill กว้างมากแต่รู้สึกไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยนะครับคุณผู้ชมนะเนี่ยพลังคล้ายๆกับดาบคาตานะ3เล่มอ่ะ นี่บ้อมเข้าไปไม่ตายครับแต่ท่าแรก ดูดเข้าไปแล้วยังเดินได้ด้วยนะถือว่ายังไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่นะ โอเคครับนี่ก็คือผลความมืดนะฮะไอผลทุกผลเนี่ยมันสู้ดาบคาตานะไม่ได้เลยเว้ย <laughs> โอเคครับก็ลูกศรสีเข็มนะเป็นท่า3เป็นท่าสุดท้ายของความมืดนะ นี่ลูกสองสีเข็มโอ้เป็นพลังเส้นตรงหู แรงแต่ว่าบอลมอนไม่ตายนะครับผม แรงก็จริงแต่ยังแบบไม่แบบ ไม่เฟี้ยวเท่าไหร่นะ damage มันยังไม่จัดจ้านอ่ะดิเนาะนะครับ โอเคก็มีทั้งหมด3ท่าก็มีประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชมครับผลความมืดนะฮะ โอเคต่อไปครับก็จะเป็นผลอะไรผลไฟเนี่ยผลไฟครับ นี่กินเข้าไปแล้วผลไฟครับมีทั้งหมด4ท่าครับท่าแรกครับเป็นกำปั้นไฟฮะ กำปั้นไฟ หรือว่ามาตะคีนี่แหละโอ้โหแต่ว่า แรงพอๆกับท่า3ความมืดเลยเฮ้ยนะกำปั้นไฟนะครับผม แล้วก็ท่า2เป็นไฟทอร์นาโดนะนี่เป็นการเสกทอร์นาโดไปแบบนี้ นี่ แล้วพายุไฟมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับผม นี่ กำปั้นไฟ โอ้กำปั้นไฟนี่แรงดีวะเฮ้ยนะ นี่ฮะโอ้โหไอพายุนี่ก็แรงใช้ได้นะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมลองใช้ดูนะไอพายุทอร์นาโดอ่ะ นี่ แรงแรงโอ้ยไม่แรงว่ะ <laughs> นะไม่ค่อยแรงเลยเด้อถือว่าแรงนะครับโอเคต่อไปเป็นท่า3นะเป็นเปลวไฟแฟลชนะครับผม โอ้เป็นการ warp นะครับผม warp ไปให้เขาฆ่านะครับนี่ มันก็จะทำการแบบเราเอาเมาส์ไปจิ้มตรงไหนหรือว่าไปคลิกที่หน้าจอมันก็จะ warp นะฮะ จัดการแม่งเลยนี่ โอเคพายุไฟกำปั้นไฟนี่ไงไม่ตาย คาตานะอีกแล้วคาตานะปิด job ตลอดเลยนะฮะนี่ครับท่า3เนี่ยเป็นท่า warp นะคุณผู้ชมนี่ warp โอ้โหไกลใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวจะลองใช้ท่า4ดูนะครับ ใช้ท่า4คือระเบิดเฉยๆโอ้โหนี่เลยระเบิดตัวเองนะแต่เลือดเราไม่ลดนะฮะเป็นระเบิดเลยอะนะเดี๋ยวกลับมาใช้ท่า3ใหม่ ท่า3นี่ warp ก็ระยะแบบไม่ค่อยไกลมากเท่าไหร่ก็จากตรงนี้ไม่น่าจะไปถึงตรงนู้นได้อยู่นะ เนี่ยท่า3เป็นท่าไอ้ท่า4เป็นท่าระเบิดนะคุณผู้ชม นี่ บึ้มเข้าไปครับแต่ไม่ตายครับไม่แรงเลยครับระเบิดตัวเองอะ โดยรวมแล้วมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ว่ะหนีก่อนแป๊บนึง โอ้โหมันไม่ค่อยแรงแล้วครับคุณผู้ชม นะผลไฟอะ นี่หรือว่าผม up stat เบาวะ น่าจะเกี่ยวกับการ up stat ละมั้งนะ นี่ครับเป็นท่า warp นี่ท่า warp ก็ นี่ไกลถึงประมาณนี้นะไกลมากกว่านี้น่าจะคงไม่ได้นะครับผมไปดูผลอื่นกันบ้างดีกว่าครับผลอื่น ผลต่อไปเป็นผล อันนี้นี่น่าจะเป็นผลกุระนะครับผมผลกุระโหดๆนะฮะกินเข้าไปแล้วฮะ นี่ฮะชื่อว่าเทอร์เมอร์ครับผมมีทั้งหมด3ท่านะท่าที่1คือ Quake นะครับเป็นท่าตัว C ตัว Z นะครับผมอุ้ยสวยว่ะ เฮ้ยเป็นพลังยิงเส้นตรงนะแต่ว่าไม่โดนไม่ระเบิดนะครับผมแต่ skill แม่งสวยดีนะครับผม แล้วท่าที่2คือ Storm นะท่าที่2ตัว X Storm นี่แล้วกระทืบเท้าใกล้ๆเลยนะครับนี่ส่วนท่าที่1คือแบบนี้เลยท่าที่1ท่าที่1แม่งเท่จริงนะแล้วก็ท่า Storm นี่แรงหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ Storm นี่ไงโอ้ไม่แรงเท่าไหร่ ซ้ำด้วยท่าหนึ่งไม่ตายนะครับโอ้ยตายอยู่ก็ตายอยู่แล้วนะครับผม นี่2แล้วก็ตามด้วย1นี่ cooldown ยังไม่มาครับรอก่อน นี่ไงโดนปิด job ด้วยดาบอีกแล้วนะครับผมแล้วก็ต่อไปครับเป็นท่าสุดท้ายเป็นท่าหมุนนะท่านี้เคยเห็นคนดูใช้นะผมเป็นสึนามินะครับผม นี่ เรียกสึนามิออกมา2ฝั่งเลยนะโอ้ยังใหญ่ไอตัวนี้ดูสิว่าจะตายไหม เกือบตายนะครับผมแม่งไม่ตายว่ะ ถ้า stat ประมาณ 1,000 น่าจะโหดกว่านี้นะคุณผู้ชมครับนี่ก็คือผลกุล่านะครับก็มีทั้งหมด3ท่าแต่ skill ท่าแรกคือสวยมาก คือสวยทุกท่าเลยนะผมว่านะเนี่ย สีแม่งสวยดีนะฮะเอาละครับผลนี้ก็คือผลสายฟ้านะครับผมนี่ก้านก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ครับชื่อว่าผลฟ้าผ่านะครับมีทั้งหมด4ท่านะครับ ท่าแรกคือไฟสเต็ก ไฟสเต็กไฟ stone อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกนะครับนี่เอา เงียบกิ๊บนะครับผมท่าแรกนะครับ เอาใหม่นะครับท่าแรกเงียบกิ๊บเลยครับกดไปแล้วฮะ เอาไฟอะไรไม่รู้สเต็ก <laughs> โอ้ มันต้องใช้ให้โดนมอนนะใช้ใกล้ๆเรานะถ้าเกิดว่าเราชี้ไปไกลเกินมันน่าจะไม่ถึงนะฮะ ใช่ไหม ชี้ไปไกลเกินไม่ถึงแน่นอนนี่ฮะ เอาถึงนี่หว่าเฮ้ย skill ก็ไกลดีนี่หว่าเฮ้ยใช้ได้เลยนะครับ ไหนมาเสกฟ้าผ่าตรงไหนได้บ้างดูสิ ตรงนู้นถึงไหมอ้าว ไม่ถึงนะฮะนั่นอย่างที่บอกถ้าไกลเกินมันก็จะไม่ออกมาครับท่าสองเป็นท่าทอฮะคุณผู้ชมจะเรียกเทพเจ้าทอลงมาจากเอสการ์ดหรือเปล่าวะไม่น่าจะใช่นะท่าทอ ว่าเป็นการกลางมือแล้วก็ระเบิดตรงนี้โอ้โหสายฟ้ามันสีเข้มนี่ว่ะ นี่ เจอเข้าไปเต็มๆนี่สายฟ้าสีโคตรเข้มเลยว่ะนะฮะเนี่ยทอเป็นการระเบิดแบบพลังนะฮะนี่จะลองใช้ใกล้ๆมอนดูนะครับ ดูไอ้ตัวที่เลือดไม่เต็มนะครับไอ้ตัวดูไอ้ตัวที่เลือดเต็มอ่ะ เลือดเต็มก็ปาไปครึ่งหลอดนะฮะถือว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผม ยังไม่มีผลไหนเลยที่มันสุดเท่าผลไอ้จักรวาลเข็มความมืดเลยว่ะนะโอเคฟ้าผ่าก็มีท่า3ด้วยนะครับผม โอ้ยท่าสามอุ้ยเป็นการยิงบอลอย่างใหญ่ อย่างใหญ่หลวงนะครับผมโอ้ cooldown นี่ ไวเถอะวะนี่ โอ้ใช้ได้อีกแล้วอ่ะ นี่ระเบิดไปเต็มๆแต่แม่งไม่ครึ่งแต่แม่งไม่ตายแม่งเกือบครึ่งหลอดแต่ไม่ตายครับ แถมยังไม่ครึ่งหลอดอีกด้วยซ้ำนี่ซ้ำเลย ซ้ำไปทีหนึ่งโอ้โหเลือดแดงแจ๋นะครับ โอ้โหแต่มันไม่นี่ว่ะ มันยังไม่ perfect เท่าไหร่วะไอ้ท่าสองนี่รู้สึกว่ามันต้องยิงไปทางไหนก็ได้เลยเนี่ยแต่รู้สึกว่าสายฟ้านี่ cooldown ไวเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้ท่าสองเจ๋งว่ะ คือแบบว่าเราเอาเมาส์ไปจิ้มตรงไหนนะครับก็ไปที่ตรงนั้นเลยว่ะ ผลสายฟ้ารู้สึกว่ามันจะเป็นผลที่เรายืนตรงไหนก็ได้นะ แล้วเราก็แบบเอามือจิ้มไปตรงไหนแล้วยิงไปเนี่ยฮะ เจ๋งว่ะฮะโอ้ใช้ได้เลยนะฮะต่อไปครับความเร็วสายของสายฟ้าน่าจะเป็นท่าบินนะใช่ไหม ท่าบินแน่นอนอ่ะกดเข้าไปแล้ว เอานิ่งเลย หรือว่าต้องเอาเมาส์จิ้มไปตรงไหนแล้วมันก็จะ warp นี่ ท่าสามท่าสองครับแล้วก็ท่าที่หนึ่ง combo เดียวถึงกับวูบได้เลยนะฮะแต่ดูสักท่าหนึ่งจะไม่ค่อยโดนนะ ไอ้ท่านี่โอ้เป็นการ warp นะฮะ warp ก็ไม่รู้ว่าไกลเปล่าน่าจะพอๆกับไฟครับ นะ cooldown ก็กำลังจะมาแล้วนะครับผมจะลอง warp ไปบนก้อนหินดูครับ เอา warp นี่ไงโหถึงด้วยเว้ย แม่เอาว่ะดูซิว่าจะไปถึงบ้านนั้นไหมนะครับผมถ้าถึงนี่เก่งเลยนะเนี่ย ผลสายฟ้าเป็นผลที่ดีเลยนะ เวลาไปสู้กับคนอะ warp ไปที่อื่นคนงงอะครับว่าเฮ้ยเฮียมันไปไหนวะแต่ว่าผมลองกดไปแล้วมันไม่ถึงว่ะ มันน่าจะถึงแค่ตรงนี้ถึงตรงสะพานเนี่ยนะครับผมเอ้ยถึงปะวะถึงนะครับผม นี่คือพลังสายฟ้านะครับผม แต่ถ้าแม่งไม่ค่อยแรงแล้วเฮ้ยนะแต่ผมคิดว่าผลมืดจักรวาลเนี่ยโหสุดแล้วนะครับผม เอาละครับต่อไปเป็นผลแสงนะครับผม ผลแสงผลที่แบบว่าสุ่มได้ นี่ มีทั้งหมด3ท่าท่าแรกเป็นการเตะเบานะครับผม นี่เตะแล้วก็จะเป็นระเบิดนะฮะโอ้ไม่โดนนะฮะ นี่ยิงเข้าไปหาตัวเลือดเต็มก่อน ไอ้นี่ตะเกะกาจริงๆนี่ เรียบร้อยฮะโอเคต่อไปครับนี่ท่าที่หนึ่ง ไอ้ยอันนี้มันดาบนี่หว่าเอาใหม่ นี่ยิงใกล้ๆเลย เตะเข้าไปด้วยความเร็วแสงแต่ไม่ตายครับแล้วท่าที่สองเป็นการยิงเลเซอร์โอ้ยแรงนะ เนี่ยแสงสีเป็นการยิง beam ครับ นี่ ชี้มือชี้มือยิง beam เข้าไปตายเลยอะ โอ้แรงเกินนะเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้นะครับผมแล้วก็ท่าสามใช้ได้ก็มากกว่านี้อีกนะฮะ นี่ท่าสามเป็นอย่างนี้เลย นี่เป็นแบบการเป็นการแบบใช้ เขาเรียกว่าสร้อยปัดยาตะอะไรก็ไม่รู้นะผมเรียกมั่วนะฮะ เนี่ยยิงรัวมากเลยครับขึ้นไปข้างบนแล้วก็ยิงรัว เอาเฮ้ยปัดนี้มันยังไม่หายไปเลยเฮ้ยโอ้โหกูดาวนานนะท่านี้นะแต่ว่าแรงมากนะครับผมโจมตีรัวมันเหมือนเป็นท่าสองอะที่แบบยิงกลแบบรัวๆครับผม แล้วก็ท่าสามเป็นการเดินทางนี้ครับ กดไปหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะวาร์ปแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่ท่าสองยิงใส่บอสนี่ตายไหม ไม่ตายนะครับก็เกือบตายนะครับคุณผู้ชมแต่ท่านี้ถ้าโดนเข้าไปเนี่ยบอสตัวไหนก็บอสตัวไหนเถอะตาย มันเป็นท่าสองที่แบบยิงรัวครับผม โอ้โหโคตรแรงนะครับ นี่ก็คือท่าบินมันบินได้แค่เนี้ย มันไม่สามารถกดค้างได้กดค้างมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนะฮะนี่เดี๋ยวให้ดูว่ากดค้างเป็นไง เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ย แป๊บหนึ่งผมไม่ได้กดค้างไงถ้ากดค้างมันจะค้างแบบเนี้ยสมมุตินะเนี่ยมันจะค้างแบบเนี้ยแล้วพอปล่อยไปมันก็จะบิน ไม่ได้ไกลอะไรเลยครับนะเนี่ยนี่คือกดค้างนะกดค้างอยู่แล้วก็ปล่อยไป เนี่ย ไม่กากมากเลยครับถ้าบินนะคือบินได้ระยะสั้นๆเลยเหมือนท่าวาร์ปสายฟ้ากับไฟเลยนะเพียงแค่มันพุ่งไปข้างหน้าได้พุ่งไป บนอากาศได้อะไรเงี้ยนะ เอาละก็เดี๋ยวผมขอตัวไปสุ่มผลก่อนถ้าเกิดว่าไม่ได้ไงก็แหมก็ต้องคิดกันแบบว่าค่อยมาว่ากันอีกทีนะโอเคเดี๋ยวขอไปสุ่มผลให้ได้ผลที่เหลือก่อนนะฮะคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้ผมก็ทำการสุ่มผลมาเรียบร้อยนะแต่ว่าได้แค่ผลเดียวนะผลที่ยังไม่ได้รีวิวนะฮะผมสุ่มไปประมาณ80ล้านนะตอนแรกมี80ล้านเหลือ34ล้านนะฮะ หมดไปอย่างเยอะแต่ไม่ได้ผลที่ต้องการนะฮะคือแบบว่าได้แต่ผลพวกกุละไฟแสง สายฟ้าสั่นสะเทือนหรืออะไรที่แบบว่ารีวิวไปแล้วได้เพียบเลยนะแต่ว่าอันที่ยังไม่ได้รีวิวไม่ออกมาเลยยกเว้นไอ้นี่ฮะ แม้แต่น้ำแข็งก็ยังไม่มาครับน้ำแข็งไม่มาเลยนะฮะคือเหลือแค่น้ำแข็งกับอากาวิตี้ที่เป็นมหากาพย์แล้วก็มีผลกิลกาเมสกับฟีนิกซ์เนี่ยไม่ออกมาเลยนะฮะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารีวิวผลกูไม่ใช่ แรงโน้มถ่วงก่อนดีกว่านะฮะก็มีทั้งหมด3 skill นะครับนี่ก็เดี๋ยวเรามาใช้ skill ให้ดูนะผลแรงโน้มถ่วงนี่ดีฮะมันแรงนะครับผมนี่คือท่าที่1คือการแรงโน้มถ่วงผลักดันนี่ท่านี้คือแรงมากบอกเลยนะครับแต่ว่ามอนไม่ตายวะเฮ้ยแหมแต่ไปโดนบอสตายนะท่านี้นะผมก็แปลกใจนะทำไมลูกกระจอกไม่ตายฮะ นะครับคือมันแรงนะครับผมนั่นไอตัวสุดท้ายตายแต่ว่า พวกตัวแรกไม่ตายหรือว่ามันต้องไปโดนช็อตสุดท้ายมันถึงจะแรงวะ มาเดี๋ยวใช้ดูอีกรอบหนึ่งครับ บั้มเข้าไปเต็มๆโอ้นี่ไงใกล้ๆไม่ค่อยโดนนะฮะต้องไปโดนไกลๆฮะไอพวกไกลๆนี่ตายเลยนะครับท่าแรกนะครับผมท่าที่2คือการเสกอุกกาบาตนะครับเอาเมาส์ไปจิ้มตรงไหนก็ได้นี่นะครับผม อุกกาบาตลงมาแบบนี้เลยนะฮะนี่ damage ก็ลดแค่นี้เองนะครับผมนะก็ถือว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ โอเคนี่เดี๋ยวผมจะเสกทีนึงนะฮะนี่ดูหน้าตาอุกกาบาตเลยเวลามันลงมาครับนี่ ลงมาแบบอย่างก็เบนเทนนะครับผมเบนเทนไอ Universal Time แล้วก็เอาเก็บอุกกาบาตแล้วก็จะได้ stand <laughs> นะใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรครับผมก็ต่อไปเป็นฝนดาวตกนะอันนี้ต้องไป อยู่ตรงกึ่งกลางที่เราจะโจมตีมอนครับผมนี่ ฝนดาวตกนะฮะเป็นการเสกท่าสองมารัวๆฮะแต่ว่านี่ฮะ มันจะออกมาโคตรเยอะเลยครับคุณผู้ชมนี่ฮะ แล้ว cooldown นี่ไวมากเลยท่า3นะครับแต่ว่า damage ก็อย่างที่รู้กันนะ มันก็โดนบ้างไม่โดนบ้างครับอุกกาบาตแม่งก็ลงไปไหนก็ไม่รู้นะเมื่อกี้นะมันเอ้ยเล็งมาตรงนี้แม่งโดนไปตรงอื่นนะครับผม นี่ คือเราพยายามจะเล็งให้โดนบอสนะแต่ว่ามันกระจายไปโดนอะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับผมนี่ฮะ นี่จะเล็งให้โดนพวกมอนนะฮะนี่โดนบ้างไม่โดนบ้างครับผม แต่ท่าหนึ่งคือทั้งไกลทั้งแรงฮะท่าเนี้ยผมเอาไป last shot บอสแต่เกือบตายนะบางตัวก็ไม่ตายนะไอพวกคอกระไดหรือว่าบอสก่อนเนี้ยตายนะโดนท่านี้เข้าไปนะครับผม มันแรงนะผมนี่ ตู้มเอาไม่โดนมอนตรงนั้นไม่ตายว่ะรู้สึกไอตัวกลางตัวเลขอะไม่ตายว่ะแต่ตัวสุดท้ายแม่งตายอะ มันจะไปแรงดอกสุดท้ายหรือมั้งนะ เอาละครับก็มีประมาณนี้ในผลแรงโน้มถ่วงเดี๋ยวผมขอตัวไปสุ่มผลอีกรอบนึงแล้วกันนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจและรับฟาร์มแนะนำเลยครับร้าน EditMeis Shop และ Hope-Store Shop นะร้านรับฟาร์มเกม Roblox แบบต่างๆแถมยังมีกด game pass และขาย Robux ด้วยนะฮะมีรหัสบอกฟุตและคิงพิษขายบริการที่เยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่อีกทีนึงนะคุณผู้ชมครับ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะฮะเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะนี่ก็คือสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะฮะโอ้โหได้แต่ผลซ้ำๆผลน้ำแข็งนะฮะน้ำแข็งกิลกาเมสหรือว่าผลไอ้นี่ฮะผลฟีนิกซ์ไม่ออกมาเลยนะแต่ว่าที่เหลือนี่ออกมาหมดแล้วนะเหลือแค่น้ำแข็งกับนี่แหละกิลกาเมสกับฟีนิกซ์เนี่ย3ผลที่ยังไม่ได้นะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าถ้าเกิดได้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ดูนะฮะเจ็บใจจริงๆตำนานนี่คือแบบ100 ล้านบาทอะนะมีตัง100 ล้านมันนี่คือไม่ได้เลยครับผมตำนานสักหนึ่งผลก็ยังไม่ได้ฮะได้แต่มหากาพย์เนี่ยนะฮะมหากาพย์ก็เหลือแค่น้ำแข็งน้ำแข็งน่าจะบั๊กแหละปกติมันต้องออกมาแล้วฮะ ปกติน้ำแข็งมันต้องออกมาสักประมาณ10 ลูกนะเพราะว่าผลนี้มันเกลือมากเลยนะแต่ว่านี่ไม่ออกมาเลยนะแสดงว่าบั๊กอยู่นะครับส่วนกิลกาเมสกับฟีนิกซ์เนี่ยไม่ออกก็ไม่แปลกครับเพราะว่า 1% เองนะครับแม้แต่เนี่ยไอผลเข็มจักรวาลก็ยังไม่ออกเลยนะฮะก็เพราะว่า GM เนี่ยเสกให้ผมมานะครับผมถึงได้เอามาใช้นะผมแต่ว่าตอนนี้นะฮะเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเลยเดี๋ยวผลที่เหลือจะแจกให้คนดูนะฮะที่จริงก็แจกไปรอบนึงนะแต่ยังแจกไม่ครบเลยก็เลยรีเซิร์ฟมาแจกใหม่นะครับคุณผู้ชมโอ้โหโคตรเกลือนะครับไม่เกลือหรอกมันก็ได้แต่ผลซ้ำๆไงแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราก็ไปกันจริงๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า